หวัดดี มีคนอยู่ไหม
อาจต้องใช้เสียงคนรู้จัก ลุยซาเปิดประตูหน่อยนี่ฉันเองเอเลนา
หยุดแหกปากเดี๋ยวมันก็แห่มาหรอก
ยูเลียนใจเย็น
นี่ใครวะ
นี่เพื่อนฉัน
ถอยไปซะ
พ่อคะ เห็นแก่พระเจ้ายูเลียนให้เราเข้าไป
ไม่ถ้ามันตามกลิ่นเลือดได้เขาจะทำให้เราซวย
จะให้พ่อฉันตายตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่เรื่องของฉันนี่
มีเรื่องอะไรกัน
คนพวกนี้จะพาคนใกล้ตายเข้ามาในบ้าน
ฟังนะคนพวกนี้คือเพื่อนของเรามาเลยเข้าข้างในทางนี้เลยทางนี้ คุณไม่ใช่คนที่นี่
เปล่า ผมอีธาน
อยู่เรียนทำตัวให้เป็นประโยชน์แล้วไปเช็ครอบๆหน่อย บอกให้ไปไง งั้น ถ้าเอเลน่าเชื่อใจคุณ ฉันก็จะเชื่อด้วย เข้ามาก่อนสิอีธาน รอตรงนี้นะเดี๋ยวฉันไปดูคนอื่นก่อน